สวัสดีค่ะ นี่ผ่าตัดเสร็จเมื่อวานนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานมารู้ตัวที่ไหนคะที่ห้องพักนี้ป่ะคะ
มาฟื้นตัวตรงหน้าห้องผ่าตัดเลยคุณคุณหมอวิสัญญีเรียกอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ หมอดมยาเขาเรียกใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ตื่นอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะใช่ค่ะตื่น
อ๋อ ค่ะ ก็ผ่าเสร็จแล้วกลับมาถึงที่นี่ก่อนเที่ยงใช่ไหม
ประมาณสิบโมงครึ่งค่ะ
สิบโมงครึ่ง
ใช่ใช่ใช่กลับมาถึงห้องสิบโมงครึ่ง
อ๋อ อ๋อสิบโมงครึ่งอ่ะไหนลองขยับแขนดูสิคะ นี่ขยับได้อยู่นะ ปวดไหม
ไม่ปวด
ไม่ปวดเนาะ
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะสบายมาก
สบายมากนะคะ อ๋อ
ค่ะ
นี่ก็ใส่ใหญ่เหมือนกันนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สามเจ็ดห้าค่ะ
สามเจ็ดห้า แต่ยังไม่เห็นทรง
ยังไม่เห็นชัดเจนค่ะ
ชัดๆเนาะใช่ แต่ที่เห็นก็จะบอกว่าไม่ เนี่ยไม่มีสายระบายเลือดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ช้ำไม่อะไรเลยค่ะ
ไม่ช้ำเลย
ไม่ช้ำเลยค่ะ สบายใจได้
ชิลมาก
เดี๋ยวจะให้คนไข้ลองอาบน้ำนะคะ สามารถอาบน้ำได้เลยนะ ตรงข้างล่างเป็นแผ่นกันน้ำอะค่ะ
ค่ะ
เป็นพลาสเตอร์
ค่ะ
เราสามารถอาบน้ำได้เลย อาบธรรมดาได้ ฟอกสบู่ได้
ค่ะ
แต่แช่น้ำ แช่อ่างไม่ได้นะคะ
โอเค
เออ แต่อาบธรรมดาได้เลยค่ะ
ค่ะ
ลองอาบดู เพราะว่ามันจะมีสีที่แบบว่าวาดไว้อะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันติดนานๆ เดี๋ยวมันเป็นรอยนะ
ค่ะได้ค่ะ
จะสามารถอาบน้ำได้ตามปกติเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วก็เมื่อคืนก็ออกตื่นมาปวดมากไหมคะ
ไม่มากค่ะไม่มากเท่าไหร่
สบายๆไม่เมื่อยใช่ไหมคะพอไหวอยู่เนาะ
เหมือนเมื่อยเมื่อยปวดเมื่อยมากกว่าใช่ค่ะ ไหวค่ะ
เมื่อวานก็ลุกเดินแล้ว
ดื่นแล้วเข้าห้องน้ำหลายรอบเรียบร้อย
อ๋อ อ๋อโอเค กินข้าวได้
ค่ะ กินข้าวได้ดื่มน้ำได้
ค่ะ
ปกติเลย
ค่ะแล้วเมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
ค่ะ หลับค่ะหลับ
หลับก่อนผ่าตัดนี่ตื่นเต้นมากไหม
หลับ <laughs> มากค่ะมาก
อืม
ตื่นเต้นจะมีหน้าอกเป็นของตัวเอง
อ๋อ แล้วพอเอาจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นป่ะคะ
<laughs> ไม่น่ากลัวเลยค่ะสบายมากตอนเข็นเข้าห้องไปก็ชิลมากห้องก็ห้องผ่าตัดก็สบายตาไม่น่ากลัว
ค่ะ อืม
อืมไม่ไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่เคยผ่าตัดอะไรมาก่อนป่ะคะ
อืม
เคยไหมคะ
เคยค่ะเคยเคยแต่ว่าผ่าตัดที่ห้องคลอดอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวไง
อ๋อใช่ใช่
มันจะเป็นดูเป็นห้องผ่าตัด
อันนี้ห้องผ่าตัดมันก็จะสว่างสว่างเนาะ
ใช่
ขาวๆอะไรเงี้ย
สบายตา
สบายตาไม่ได้มีอะไรที่
ใช่ค่ะ
ที่ดูน่ากลัวนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ นอนหลับสบายได้ นอนนอนราบไหมคะ
อืม
หรือต้องนั่งหลับ
นั่งเอนขึ้นมาหน่อยนึง
เอนขึ้นมาหน่อยนึง มันสบายกว่าป่ะคะ
ใช่ค่ะ มันสบายกว่าใช่ใช่ใช่มันหายใจดีกว่าอืม
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะ จริงจริงๆก็ได้หมดนะเอนก็ได้
อืม
หรือเอียงก็ได้ ตะแคงอะไรก็ได้หมดอะค่ะ
ค่ะ
นอนท่าไหนก็ได้จริงๆไม่มีอันอะไรน่ากังวล
ตะแคงก็ได้ใช่ไหมคะ
ตะแคงได้ค่ะ รับรองเลยค่ะไม่เสียทรงแน่นอนค่ะ
อืม
เพราะว่าเราทำช่องไว้พอดีอะเนาะ
ค่ะ
จะตะแคงจะยังไงเนี่ย
อืม
ช่องมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วก็ เออไม่ต้องประคบร้อนประคบเย็นไม่ต้องตัดไหม เพียงแต่ เพียงแต่อยากเตือนคนไข้ว่าอย่าลืม เจ็ดวันต้องแกะพลาสเตอร์กันน้ำออก
ค่ะ
อ่า จะมาให้ผมแกะที่คลินิกก็ได้ หรือคนไข้จะแกะเองก็ได้
อืม ค่ะ
นะคะ คือเพราะว่าถ้าพลาสเตอร์กันน้ำทิ้งไว้เกินเจ็ดวันจะเป็นรอยสี่เหลี่ยม
ได้ค่ะ
รอยรอยพลาสเตอร์เนี่ยไม่สวยเลยค่ะ
อืมอืมอืมค่ะอืมได้ค่ะ
นะคะ ส่วนอาหารการกินนี่กินได้ทุกอย่างนะห้ามกินแค่อาหารทะเลดิบหรือพวกปลาดิบอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
พวกนี้มันจะมีแบคทีเรียบางตัวที่มันเข้าเส้นเลือดได้อะไรเงี้ยนะคะแต่ก็โอกาสจะเจอน้อยค่ะ
อืม ค่ะ
นะ
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าใช่ใช่ค่ะอาหารทะเลสุกๆกินได้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะอ่าแล้วก็อยากขับรถเมื่อไหร่ก็พอไหวก็ขับได้เลย
<coughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะขับรถมันก็แค่เนี่ยอย่างเราอย่างเออเราขับแค่นี้มันไม่น่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะสบายสบายค่ะ
แค่นี้ อืมค่ะค่ะ
ได้ค่ะเพราะยกแขนนี้ได้อยู่เนาะ
ได้สบายมาก
ได้สบายมากเนาะ
ค่ะ
สระผมจริงถ้าสระสระเองก็สระได้นะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าแล้วแล้วแต่ว่าคนไข้สะดวกยังไงจะสระที่ร้านก็ได้หรือสระเองก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็เดี๋ยวลงทะเบียนรับประกันของโมติว่าเนี่ยเดี๋ยวมาลงที่คลินิกค่ะเดี๋ยวทางคลินิกลงให้เพราะว่า
โอเค
ถ้ามันลงผิดหรืออะไรเงี้ยมันแก้ไขยากมันรับประกันกับบริษัทต่างประเทศเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
อ่า
ได้ค่ะ
ตอนมาตรวจก็กล่องไม่ต้องเอามาก็ได้นะคะเพราะว่า
เอาแต่บัตรมา
เออบัตรจริงๆเรามีสองชุดเก็บไว้คลินิกชุดหนึ่งแล้วก็เก็บไว้กับเราชุดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยค่ะมาแต่ตัวใช่ค่ะ
ไม่เอาอะไร ค่ะ ได้ค่ะ
นะ มาง่ายๆค่ะส่วนบราเนี่ยค่ะบางทีช่วงวันแรกๆเนี่ยใส่แล้วจะรู้สึกอึดอัดอะคลายบ้างได้นะคะไม่เสียทรงหรอกค่ะใส่บ้างคลายบ้างได้ถ้าสังเกตเห็นจะเห็นว่าทรงมันซิลิโคนช่วงแรกจะอยู่ลอยๆสูงๆอะค่ะเดี๋ยวมันจะค่อยๆคล้อยลงมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
ผ่านไปหกเดือนมันถึงจะเป๊ะ
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอเค
จ้ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
เนาะ สบายๆนะคะอยากจะถามอะไรไหมคะ
ค่ะ
ไม่นะคะจะขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวไปอะไรช่วงปีใหม่ได้เลยนะคะไม่มีปัญหา
ค่ะ ไม่ไม่มีแผนค่ะ
ไม่มีแพลนไปไหนเลยเหรออ๋อโอเคขึ้นเครื่องอะไรได้ตามปกตินะ
<laughs> ไม่มีแผนค่ะ ค่ะนั่งรถได้ประมาณกี่ชั่วโมงคะคุณหมอ
อ่า จ้ะ โอ้อยากนั่งแค่ไหนก็นั่งได้ค่ะ
เป็นปกติเลย
ได้เหมือนปกติเลยค่ะนั่งกระเทือนอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาค่ะ
อืมอืม
สามารถได้ตามปกติเลย
แล้วก็ต้องใส่ support bra ทั้งวัน เจ็ดวันเหรอคะ
ใช้คำว่าใส่บ่อยที่สุดเท่าที่ใส่ได้ก็พอค่ะ
โอเค
คือไม่ถึงขนาดต้องแบบโอ้โหใส่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะมันช่วยประคองเฉยแต่มันไม่ได้ช่วยจัดทรงอะไรมากนะคะ มันสำคัญตอนผ่าตัดถ้าผ่าตัดอย่างเงี้ยเรียบร้อยดีอ่ะยังไงไงก็ออกมาดีค่ะ
อืม อืม
มันจะไม่คือลอยขึ้นไปไหนอะไรเงี้ยหรอกค่ะ
ค่ะแล้วแล้วตอนกลางคืนตอนนอนก็ต้องใส่บาร์ไว้ด้วยใช่ไหมคะ
นะ ก็ถ้าถ้าใส่แล้วไม่อึดอัดนะใส่ไว้ก็ดีค่ะอืมแต่ถ้าเราอึดอัดก็คลายๆบ้างก็ได้ค่ะมันแค่เพื่อประคองอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ แล้วถ้าเปิดถ้าเปลี่ยนเป็นใส่ sport bra หลังด้วยได้ไหมคะสลับ
ได้ค่ะได้ค่ะสลับสลับกันบ้างได้ค่ะนะคะใส่ sport bra ได้เนาะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
แล้วไงมาคลินิกเราก็จะมาดูแผลให้เนาะมาทำเลเซอร์ให้แล้วก็ครบเดือนหรือเดือนกว่าก็จะนวดให้
ค่ะ
เดือนแรกไม่แนะนำให้ไปนวดไปอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเลือดมันออกอะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าพอเกินเดือนไปแล้วเนี่ยมันมี แผลมันแห้งสนิทแล้วข้างในเนี่ยมันก็สามารถนวดได้ขยับได้แรงๆแล้วค่ะ
ค่ะ
หลังปีใหม่อะค่ะได้เลยค่ะ
หลังปีใหม่โอเคได้ค่ะ
ค่ะ แล้วห้องพักโอเคอยู่ไหมคะห้องพักโอเคอยู่เนาะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูห้องพักแอบให้ดู
อาหารอร่อยมาก
อาหารอร่อยมากจริงเหรอคะ
จริงจริงกับข้าวอร่อยมากอาหารอร่อยมาก
อ๋ออาหารโรงพยาบาลนั่นเหรอคะ
อาหารโรงพยาบาลอร่อยมาก
อ๋อโอเค
อร่อยมากอร่อยมาก
จริงเหรอคะโอเคให้ดูวิวด้วยนะคะ
จริงๆค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ มีแต่วิวอย่างเงี้ยเนาะอยากอืม
มีแต่ตึก
ตึกค่ะโอเควันนี้แดดดีค่ะขอบพระคุณคนไข้มากนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับมาช่วยรีวิวนะคะค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ ค่ะ ขอบคุณค่ะ